โคน
เข้าไปแค่หน่อยไหมฮะไปแค่หน่อยไหม
เดี๋ยวเราลงมาแช่ก่อน
นี่หัว
ตัวคนเลยอะนะครับ ใหญ่กว่าหำเยอะ บอกเลย บอกเลย นี่มานี่หน่อ อายุหน่อสองปี ขึ้นอยู่แล้วครับ ประมาณสามปีกว่า นะครับกว่าจะได้หน่อขนาดนี้นะครับ เราก็ เดี๋ยวเราจะไปจัดส่งให้นะครับ จัดส่งฟรีนะครับยี่สิบหน่อขึ้นไปไม่เกินสองร้อยโลจัดส่งฟรี นะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ บาฮีเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อแท้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีย้อมแมวส่วนนี้ นะครับ แยกจริงส่งจริงนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพครับวันนี้ของจริงครับ นะครับมันมีรากอากาศรากหากินเรียบร้อย อันนี้ตอนนะตอนแล้วนะ ไม่ใช่ว่าหน่อตรงเดชนะครับ หน่อพวกนี้เราทำการตอนหมดแล้วนะครับ จะเห็นถุงพลาสติกนะครับ ตอนที่เราตอนไว้นะครับ เป็นครับเป็นไม่ต้องกลัวแล้วถ้าใครซื้อจะขมไปนะ นะใครซื้อจะขมไปขายไม่ได้ รับซื้อผลผลิตด้วยนะครับ มีเท่าไหร่เอามาให้หมด แต่มีข้อแม้ว่าต้องมาส่งนะ นะครับ ไปขายคนอื่นไม่ต้องคุยกันเลยพูดเล่น ขายใครก็ได้แต่ขายขายไปเลย นะครับ ขอให้ขายได้ราคาก็ดีใจ หลังจากที่เราตอนหน่อมาเป็นปีนะครับ หน่อที่เราตอนนี่คือมีระบบรากสมบูรณ์แล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหน่อที่แยกนะครับ มาทำการแช่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะจัดส่งให้กับลูกค้า นะครับก็เราจะมีตัวยาครับเทลงไปเลย นะครับ สสารแดง นะครับสสารแดงครับ นะครับ จะเป็น สูตรป้องกันนะครับ ศัตรูพืช นะครับ นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัว ป้องกันกำจัด แมลงครับ เดี๋ยวเราจะมาแช่ นะครับ แช่ยาครับ อุ้ย ลื่นเว้ยลื่นลื่น นี่มาดูมาดู ตากระจี กันแมลง ดวงเด้งครับ ตายหาหมด นี่ นะครับ นี่เราป้องกันด้วยครับ สูตร เดี๋ยวโคนก่อนทำการมนุษย์ โคนก่อนโคนโคน เดี๋ยวต้องยกมาแช่ก่อน
น่าไปเก็บเห็ดโคน น่าจะขึ้นเต็มเลย
งูดิ
ทำไมผมเดินไปเจอแต่ตะขาบ
รองเท้าบูทมีด้วยเหรอ
เยอะแยะเลยดิ ผมถ่ายรูปด้วย
เหรอโอเค นะครับอันนี้สสารแดงครับเดี๋ยวเราทำการแช่นะครับเอาหน่อ ที่แยกไปแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูหน่อครับ นะครับขายส่งอยู่ หน่อละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับจะขอรัศมีไม่เกินสองร้อยกิโล นะครับ จัดส่งฟรี ถ้าเกินนั้นนี่ช่วยค่าขนส่งด้วยช่วยค่าน้ำมันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปส่งให้ นะครับ <coughs> มาดูครับหน่อ ที่เราได้ทำการเอาออกจากต้นแม่แล้ว นะครับ เอาออกจากต้นแม่เรียบร้อยนะครับแผลเราจะทา นะครับในส่วนของเอ้ยระวังไม่ต้องเดิน ยากันเชื้อรานะครับแล้วก็กันด้วง นะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะดึงดินนะครับเข้าไปกลบใหม่ นะครับนี่ให้ดูระบบรากของหน่อที่เราแยกมานะครับ ใครบอกโอ้ยหน่อเล็กหน่ออะไร รากเล็กรากนี่เนี่ยรากหากินมันครับเนี่ยนะครับ รากหากินคือหน่อนี่พร้อมลงปลูก นะครับเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็บอกเทคนิคการปลูกของเรานะครับเราจะมีเทคนิคบอกให้ นะครับพร้อมลงปลูกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ทิ้งนะครับแล้วก็ ปุ๋ยการดูแลนะครับ สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช การบำรุงนะครับผมสอนหมด อยากรู้อะไรบอกได้ถามได้หมดนะครับ นะครับ สอบถามได้ นะครับหน่อนี่ลงดินนะครับเอ่อพักฟื้นประมาณปีปีกว่าๆตั้งฟอร์มครับเปเนี่ยพามาดูต้นคีเปครับกิโลละสองพัน นะครับแต่ตอนนี้คีเปยังเด็กอยู่เลย ลงดินเป็นปีแล้วเนี่ยคีเปเนี่ยนะครับ เป็นไม้พระราชวังนะครับไม้พระราชวังนะครับแล้วก็ ดีอย่างศัตรูพืชไม่รบกวนนะไม่มีแมงกินูนมากินใบเลยนะครับไม่มีเลย นะครับแล้วก็ภูมิต้านทานสูงเห็นไหมใบจะเขียวมัน วาวแกร่ง <coughs> แล้วก็ เอ่อ นะครับใบจะมันวาวเลยใบสดนะครับใบใหญ่ด้วย นะฮะเติบโตได้อย่างน้อยก็เติบโตได้ในสภาพอากาศของที่สวนละนะครับ เป็นสายพันธุ์คีเปนะครับ ผมซื้อมาต้นหนึ่งก็ประมาณ หกร้อยนะนะครับแล้วต้นประมาณคืบเนี่ย อันนี้ปลูกได้ราวๆสองปีปีสองปีเกือบสองปีนะคีเปกว่าจะได้ไซส์นี้นะ นานมากนะครับนานมาก นะครับ <coughs> กิโลละสองพันน่ะเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามากว่ามันจะให้ผลผลิตก็ต้องห้าหกปีไปแล้วอ่ะ ว่ะ นี่โหมีแขนงนะต้นนี้นะครับอันนี้เป็น เอ่ออะไรวะเสียนท้อเออ หรือเขาเรียกละมุดอินเดียใครเคยกินไหม นี่ต้นนี้นะครับตอนนั้นปลูกต้นนิดเดียวตอนนี้โตแล้วนะครับจะถึงประมาณ หน้าอกแล้วนะครับโหมียอดแตกยอดงามรากเดินสวยแล้ว นะครับอันนี้เป็น ละมุดอินเดียนะครับผมลองกินแล้วมันหวานอร่อย นะครับอันนี้เป็นอาคาอี้นะครับเป็นพืชที่ให้คุณค่าสารอาหารสูงมาก นะครับนี่ลำไยคิดตันหนูไปนู่นแล้ว นะครับลำไยคิดตันนะครับเรามีทุกสีนะครับมีสีเขียวสีเหลือง สีอะไรวะสีส้ม กลิ่นมันจะเหมือนนะครับเวลาแกะออกมาครับปอกเปลือกอะ เออลำไยคิดตันมีมีสี่ห้าสีนะถ้าจำไม่ผิดสีม่วงไวโอเลตอะนะครับแล้วก็ เนี่ยกลิ่นมันจะเหมือนทุเรียน
อ๋อ
นะครับกินแล้วมันจะมีเสน่ห์มากเลยลำไยคิดตันเนี่ย นะครับเนื้อเหมือนลำไยแต่กลิ่นเหมือนทุเรียน อ่อนๆนะครับรสชาติไม่ไม่หวานแหลม นะครับกินได้เรื่อยๆนะครับนี่เป็นพืชเศรษฐกิจของอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซีย ลำไยคิดตันนะครับผมเอามาลองปลูกเอ่อราวๆสิบกว่าต้นครับเพื่อเราดูว่ามันประสบความสำเร็จในการแทงเปิดตาดอกกับสภาพอากาศจังหวัดนครสวรรค์หรือเปล่านะครับ นะครับก็ตอนนี้ตอบได้แค่ว่าเติบโตดี นะครับแต่ว่าให้ผลผลิตประสบความสำเร็จไหมอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันนะครับ เอามาปลูกครบทุกสีเลยนะลำไยคิดตัน นะครับ เดี๋ยวได้กินแล้วเพื่อนๆลำไยคิดตันนะ นะครับนะครับจองตอนนี้นะครับตอนแรกขายขายโลละแปดร้อยนะครับถ้าจองตอนนี้เหลือโลสี่ร้อย นะ โลสี่ร้อยพอ ลำไยคิดตันนะครับเปิดให้จองเลยปีหน้ารู้เรื่อง นะครับด้านหลังเป็นเขียวเสวย เขียวเสวยนะครับแต่เขียวเสวยนี่มันมีมีทุกบ้านเยอะโหยต้นนี้เดี๋ยวต้องโค่นทิ้งแล้วเนี่ยอะไรรู้ไหมเนี่ย กระท่อม นะครับเข้าเรื่องหน่อ นะก็เดี๋ยวผมจะพาไอ้คนแยกหน่อมาดูต้นนี้นะครับจะเป็นหน่อของเอ่อสายพันธุ์ดาฮานนะครับมี สั่งไว้สองหน่อนะครับเดี๋ยวจะแยกไปส่งให้นะครับพร้อมกันนะครับระบบรากเดินแล้ว นะ ก็ โอ้ยต้นนี้ต้นนี้รบกับหน่อเนี่ยนะใครใครปลูกจะรู้ นะครับอินทผลัมสายพันธุ์นี้ไม่ค่อย work เลย นะครับเอ่อเป็นสายพันธุ์ฟูเดลี่ นะครับบ้าหน่อมากแล้วฟูเดลี่เนี่ยโคตรบ้าหน่อเลยเนี่ยให้คนสวนแยกออก เนี่ยเราแยกแยกออกธรรมดาไม่ได้นะแม่งไม่ตายหรือแม่งงอกใหม่นะต้อง ต้องตี ต้องตีแกนหัวใจอะนะที่ จะเดินเติบโตถ้าไม่ตีนะแม่งแตกใหม่ นะครับรบกับหน่อเนี่ยผมรบกับหน่อมา ต้นหนึ่งประมาณสิบกว่าหน่อนะ อีกคนขายอะมันไม่บอกหรอกว่าข้อเสียมีอะไรบ้างแต่พอเราปลูกก็ นะครับมันให้หน่อเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ เอ่อรสชาติก็ถ้าคนเคยกินก็ ก็ต้องตัดสินใจดูนะครับรสชาติผมว่าคล้ายๆนี่นะ ใครเคยกินนาวเดอร์บ้างนะอารมณ์ประมาณนั้น นะครับที่เป็นเอ่อสายพันธุ์ฟูเดลี่นะ นะครับก็ไม่ถึงกับขนาดฝาดจนเกินเหตุนะแต่ว่า มันก็เอ่อ แข็ง นะแต่ลูกใหญ่ลูกใหญ่กิน เต็มปากเต็มคำนะครับ ใครสนใจหน่อนะครับสอบถามได้ เอ่อหน่อขายอยู่หน่อละพันห้านะสนใจสอบถามได้ส่งฟรีในรัศมีสองร้อยกิโล นะครับขอสิบยี่สิบหน่อขึ้นไปเดี๋ยวส่งให้ฟรีเลย นะครับแต่ว่าไกลกว่านั้นผมต้องจ้างขนส่งนะครับก็ต้องมีค่าขนส่งว่ากันไป นะครับหน่อละพันห้านะครับเอ่อ นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็เอ่อผมจะ เทรนบอกว่าทำยังไงบ้างนะครับสำหรับการดูแลเรื่องหน่อนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ โคเนซี่นะครับเอามาลงไว้ นะครับโคเนซี่มันโตดีนะแล้วก็ ทนทานดีต่อสภาพอากาศนะครับแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยแม่งผสมติดยาก นะฮะแต่ต้นไหนผสมติดดีก็ติดดีอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน นะครับขนาดซื้อมาจากแลบเดียวกันนะ นะครับอารมณ์เหมือนไอ้ จี ทู อ่ะนะ แม่งหน่อหนึ่งเป็นหมื่นเป็นหมื่นอ่ะครึ่งแสนนะ จี ทู อ่ะต้นหนึ่งอ่ะ นะครับแต่ว่าการตอบแทนผลผลิตไม่ work เลยนะครับ ก็บ้าเห่อไปตามเทรนกันนะนะรู้เรื่องกระเบื้องร้าว ขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับมี ความสนใจหน่ออะไรต้นไม้พันธุ์ไหน นะครับต้นไม้พันธุ์ไหนราคาเท่าไหร่ รวมถึงการดูแลอะไรเงี้ยสามารถตอบถามได้นะครับ นะครับถ้ารู้จะตอบถ้าไม่รู้จะหาข้อมูลมาให้นะครับเกี่ยวกับ อินทผลัมนะครับสายพันธุ์บาฮี หรือสายพันธุ์อื่นๆนะครับที่จะนำมาลงปลูก นะครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่ผมมองว่าไปได้ โอเคครับเดี๋ยวผมลงไลน์แล้วนะครับเดี๋ยวไปวัดต่อ คิดว่านะเดี๋ยวว่าไปทำบุญเรื่องกฐินคุยกับ รองเจ้าอาวาสซะหน่อยนะครับ
และในตอนนั้นเอง
ไปทำอะไรกันไม่รู้
ตีมิม
อ๋อ อืม
เดี๋ยวไปกวนจะไม่รู้เรื่องอีก
ดีดิ เอาไปตีมิมเหรอ
ผมจะตีมิมไงมันไปกวนเดี๋ยวตีไม่ได้
อ๋อแบ่งแบ่งมาลังนี่ลุง
อะไรคือมีม
เอามีลังเดียว ไปไปดูวะไปดูตีมิม
อะไรคือมีม
พึ่งอ่ะพึ่ง
ผึ้งมิ้มเป็นผึ้งขนาดเล็กกว่าผึ้งทั่วไปไม่ค่อยดุและเลี้ยงง่ายสามารถเลี้ยงเพื่อเก็บน้ำผึ้งและรังผึ้งซ้ำได้หลายรอบโดยไม่ทำให้ผึ้งหนีไปทำรังที่อื่น
โอเคได้แล้วลุง
ฮะ
ได้แล้วครับ
เฮ้ย ตีมิมครับตีมิมเอ้ยพึ่งหู
รอยใหญ่เลยพี่
เชี่ยหลังมันเริ่มมาเทิมเลย เฮ้ย
กำลังกำลังอ่อนเลย
เฮ้ยลุงมันไม่แตกเหรอ
โอ้โหนี่กำลังเลย
เฮ้ยลุงไม่กลัวมันต่อยเหรอ เมาใช่ไหม
เมาหมดแล้วเขาเมาแล้ว
เชี่ยโอ้โหสลัด
น้ำไม่ใช่น้อยเลยโอ้โห
เดี๋ยวมาทางนี้
น้ำโอ้โหน้ำเกือบครึ่งขวดอะ
โอ้ย
โอ้น้ำเต็มเปี้ยเลย
โอ้โหน้ำเต็มเปี้ยเลยอะ
อ๋อเนี่ยไปกิน
น้ำไม่ใช่น้อยเลยลุง ใส่เลยบีใส่เลย
นี่ครับลังมิม
กำลังดีเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเบลอเลยน้ำไม่ใช่น้อยเลยอะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยว
เออต้องค่อยๆเดินผมมีไข่ด้วย
เดี๋ยวดีๆ
ตัวอ่อนเต็มเลย
กำลัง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 ดีไงเพิ่งผมเห็นไว้ไง
กำลังเลยเนี่ย
จะสิบ ตกยี่สิบปันหูหมดน้ำเปียกเห็นไหมล่ะ
อืมโหกำลังเลยเนี่ย นะครับวันนี้ได้รังผึ้งมารังครับเข้าสวนมาครับ นี่เลยนะครับรังเริ่มมาเทิม น้ำเต็มเปี้ย สุดอะสุดอะสุโค่ยเลย รังนี้บอกเลยนะครับสุโค่ย เชี่ยสหาด โอเคครับวันนี้เรามาทำการแยกหน่อ เอ่อบาฮีเนื้อเยื่อนะครับเอาไปลงปลูกนะครับนะครับก็ นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ทำการตอนนะครับตอนหน่อนะครับแล้วก็อายุหน่อควรจะสองปีขึ้นนะครับแล้วหน่อที่ทำการแยกออกอันนี้อายุประมาณสามปี นะครับขนาดหน่อก็ประมาณใหญ่กว่าถังสียี่สิบลิตร นะครับใหญ่กว่าถังสียี่สิบลิตรนะครับก็ มีทีมงานนะครับต้องขุดนะครับไล่ขุดแล้วก็ไล่แซะ ค่อยๆแซะนะครับตัดรากเมนออก นะครับแล้วก็ ตัดในส่วนของตัว เอ่อที่มันเชื่อมกับหน่อแม่ไอ้ต้นแม่ออกนะครับถึงจะแยกออกมาได้ครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราแยกออกมาแบบนี้แล้วนะครับเราก็ตัดแต่งใบ นะครับแล้วก็มีกระสอบคลุมใบ รัดคลุมใบให้เขานะครับแล้วก็ทา เอ่อในส่วนของยากัน กันเชื้อราแล้วกันแมลงให้กับแผลต้นแม่ทั้งแล้วก็หน่อลูกที่แยกออกมาแล้ว นะครับแล้วก็ดึงดินกลับไปใหม่นะครับเป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็เอาไปแช่สสารแดงเสร็จแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ นะครับแต่การเตรียมหลุมนะครับลูกค้าอันนี้มันจะเป็นเทคนิคเป็นสูตรนะครับโดยเฉพาะ นะครับอันนี้ขอสงวนไว้บอกเฉพาะคนที่อุดหนุนหน่อผมไว้แล้วกัน นะครับโอเคครับก็เป็นอันเสร็จกรรมวิธีในการแยกหน่อนะครับแต่ว่า นะครับต้องใช้แรงงานเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเป็นหน่อที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างยากในการแซะออกนะครับเพราะว่า ต้องใช้กำลังเยอะนะครับแล้วมันหนักนะครับต้องช่วยกันแซะช่วยกันแบกนะครับแล้วก็ขนขึ้นนะครับโอเค ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ เอ่อเป็นขั้นตอนการย่อยสลายทางใบนะครับของที่สวนธรณีทองของเรานะครับ เราจะหมุนเวียนแร่ธาตุนะครับจาก เอ่ออินทรีย์วัตถุทางใบนะครับซากพืชต่างๆนะครับที่เอ่อเราทำการตัดแต่งแล้วนะครับ โดยใช้เครื่องสับย่อยทางใบนะครับ นะครับเราก็จะนะครับให้คนสวนนะครับเอาเครื่องนะครับไปจ่อที่ต้นเลยครับแล้วก็เอาทางใบที่ทำการตัดแต่งออกนะครับ ใส่เครื่องสับย่อยเลยแล้วก็พ่นไปให้ที่ต้นเลยนะครับแบบนี้ นะครับเราก็จะได้ปุ๋ย นะครับปุ๋ยพืชสดนะครับนานๆไปมันก็จะผุพังย่อยสลาย นะครับผ่านกระบวนการ เอ่อเชื้อรา จุลินทรีย์แบคทีเรียนะครับรวมถึงไส้เดือนที่อยู่ในดินนะครับมันก็จะมากัดกินซากพืช เหล่านี้นะครับแล้วก็ปลดปล่อยแร่ธาตุ นะครับแล้วอินทผลัมก็จะนำแร่ธาตุเหล่านี้หมุนเวียนกลับไปใช้ นะครับโดยผ่านกระบวนการ เอ่อ เอ่อทางชีวภาพนะครับโดยมีน้ำเป็นตัวเชื่อมประสานนะครับน้ำที่เราลดให้น้ำฝนน้ำค้าง นะครับ ก็จะทำการย่อยสลายนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยนะครับไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเลย นะครับแล้วเราก็ไม่ไปรบกวนเอ่อ สิ่งแวดล้อมไม่เผาไม่ทำลายนะครับแล้วก็ ไม่เกิดมลภาวะไม่เกิดทำให้โลกร้อนนะครับไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น นะครับก็ทำเกษตรนะครับเราก็ พยายามใช้สิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ ไม่รบกวนธรรมชาติ ไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมต่อทูตสวรรค์ หากเพื่อนๆสนใจ พระใหม่ พระสวย พระแท้ พิมพ์นิยม ทันหลวงพ่อปลุกเสกในยุคของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ต่อทูตสวรรค์ ทูอมูเลตให้ด้วยนะครับ